ขอขอบคุณ คุณรัชชานนท์ อาสายศ ขอสองคลิปครับวันนี้ โคตรทหารเทพ เอาใจช่วยใช่ไหมคะ <laughs> เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ น่าจะได้แค่คลิปเดียวค่ะ ขอขอบคุณ คุณอาทิตย์อุ่นขาว โดเนทแบบเงียบๆ แต่ขึ้น top donate ไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีเหล่าทหารทุกนาย เหล่าผู้บัญชาการเข้าใจดีว่าในการติดตามข่าวสารการรบอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้พวกนายทั้งหลายเกิดความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเราเหล่าเสนาธิการและผู้บัญชาการเองก็กำลังตกอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เนื่องจากมีพรรคพวกของพวกเราหนึ่งคลิป ได้ถูกฆ่าปิดปากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเราล้วนโดนขู่ที่จะลอบสังหารจากกองกำลังพิเศษต่างชาติที่มิอาจเอ่ยนามได้ เนื่องจากเกรงว่าแม้แต่คลิปนี้ก็จะพลอยบินไปด้วย ขอให้นายทหารทุกนายที่ติดตามสถานการณ์การรบอย่างใกล้ชิด เข้าไปกระทืบไลค์บนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วย หากต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเหล่าผู้บัญชาการ พวกนายสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้โดยตรง เราจะสามารถสร้างฐานทัพที่มั่นคงและแข็งแกร่งขึ้นมาได้หากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เลิกได้
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
วิธีใช้มีดงั้นเหรอ ไม่มีปัญหา นี่หัวหน้าหน่วย รายงานท่านผู้บัญชาการหน่อยสิว่า ให้สรรหา ครูฝึกมาฝึกวิธีการใช้มีดให้เจ้าเด็กนี่หน่อย ไม่ครับ ผมต้องการเรียนรู้วิธีใช้มีดจากคุณเท่านั้น นายนี่มันแปลกชะมัด นายคิดว่ายังไงล่ะ มีทหารอยากที่จะเรียนวิธีใช้มีดกับขนมปัง มากกว่าที่จะไปเรียนวิธีใช้มีดเพื่อต่อสู้กับคน อะไรกัน นี่นายอยากจะลาออกจากกองทัพ แล้วไปเปิดร้านขายขนมปังที่บ้านเกิดงั้นเหรอ พี่จาง กรุณาสอนผมด้วยครับ เฮ้อ ถ้านายอยากจะเรียนจริงๆนักละก็ นายก็ลองไปตัดฟืน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงครัวซะก่อนดีกว่า แต่ว่า นายจะต้องตัดมันด้วยมีดของกองทัพเท่านั้น ฉันต้องการให้นายตัด ขนาดความยาวหกนิ้ว เป็นบล็อกบล็อกเท่านั้น แล้วนายก็ไม่ต้องมาตามหาฉัน ก่อนที่นายจะตัดเสร็จล่ะ แพะ เวลาที่เราพูดถึงการใช้มีดกัน ตาแกจาง คือคนที่ใช้มีดเก่งที่สุดในหน่วยของเรา ฝีมือการใช้มีดของเขานั้น อยู่ในจุดสุดยอดแล้ว นายจะทำตามที่เขาหวังไว้ได้หรือไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของนายแล้ว ฮะ เฮ้ ดูนั่นสิ ใครมันนั่งหอบอยู่ตรงนั้นกันวะ อ๋อ นั่นไม่ใช่ นายทหารผู้มากพรสวรรค์ของเรางั้นเหรอ ไอ้เจ้านั่น มันยังทำให้ทีมอัลฟาโดนปลดประจำการอีกด้วยนะ ฮะ ฮึ ทั้งทีมต้องโดนยุบทิ้ง ก็เพราะว่ามีแกะดำนั้นสินะ ใช่แล้ว ไอ้เจ้านั่นมันก็แค่ไอ้ขี้แพ้ดีๆนี่เอง หืม ชิง กะ กะ แก แกจะทำอะไรน่ะ ฮึ ดูแกสิ หลบอยู่หลังกำแพงเนื้อสองตัวนั่นอย่างกับลูกไก่ แกมันก็แค่ดีแต่ใช้อำนาจของตระกูลแก เพื่อหาเรื่องคนอื่นเท่านั้นเหรอวะ นน้อย แก เขาไม่ได้โดนยั่วยุจนขาดสติ ไม่เลว ไม่เลว ดูเหมือนว่า มันจะถึงเวลา ที่นายควรจะถ่ายทอดเทคนิคลับของนายให้เขาแล้วสินะ ถ้านายชอบเขาขนาดนั้นล่ะก็ ทำไมนายถึงยังไม่สอนเขาล่ะ ท่านคิดว่าผมไม่รู้หรอว่าทำไมท่านถึงได้ส่งเขามา เขานั้นได้ผ่านการทดสอบของตาแก่จางแล้ว ด้วยอุปนิสัยกับพรสวรรค์ของเขานั้น ผมจะไม่ซ่อนเทคนิคของผมก็แล้วกัน ในฐานะที่ฉันเป็นผู้บัญชาการ ฉันจะขอพูดแทนลั่วเชงเอง ฉัน ขอขอบคุณนายมาก หัวหน้าหน่วย ฉันหวังว่าการที่เราเดิมพันไว้กับเขา ในการที่จะส่งเขาไปสู้ในการแข่งขันระดับประเทศนั้น ฉันคิดว่าอาจจะเป็นความคิด ที่ถูกต้องก็ได้นะ ฮะ พี่หลิว ฉันอยากจะถามนายสักหน่อยว่า นายคุ้นเคยกับการฝังเข็ม หรืออวัยวะภายในร่างกายมนุษย์ไหม ผมมีความรู้เรื่องอวัยวะร่างกายมนุษย์นิดหน่อยครับ แต่ว่าในเรื่องการฝังเข็มนี่ ผมไม่รู้เรื่องเลย อืม ถ้าหากว่านายโดนโจมตีที่จุดบายหุย มันสามารถทำให้นายหมดสติได้เลย ในระหว่างที่จุดเวยหลู่สามารถทำให้นายพิการได้ และถ้าโดนโจมตีที่จุดจางเหมิน เก้าในสิบส่วน นายจะตายอย่างแน่นอน และถ้านายโจมตีศัตรูที่จุดไท่หยางหรือหยาเมินละก็ ศัตรูก็เตรียมตัวเตรียมใจที่ต้องไปเยี่ยมเยียนยมทูตได้เลย กระดูกสันหลังที่หักไปแล้ว ไม่สามารถที่จะทดแทนได้ด้วยอย่างอื่น การโจมตีที่จุดฉีเซียใต้หัวเข่า ก็สามารถที่จะทำให้นายหมดสภาพการต่อสู้ได้ พี่หลิว พี่มาบอกผมในเรื่องพวกนี้ เพราะว่า ฉันก็แค่เห็นศักยภาพของนาย จากนี้ไป นายจะฝึกวิธีใช้มีด เพื่อหั่นท่อนไม้ในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืน ฉันจะสอนเทคนิคการโจมตีจุดตายให้กับนายเอง ขอบคุณมากครับพี่หลิว อืม ฉันก็รู้นะ ว่านายได้รับการฝึกจากตาแก่จาง โดยที่ให้เริ่มหั่นท่อนไม้ก่อน โดยทั่วไปแล้ว มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติหรอกนะ แต่ว่า ผมทำอะไรผิดงั้นหรอครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับผิดซะทีเดียวหรอก แต่ว่าฉันแค่รู้สึกว่านายพยายามผลักดันตัวเองมากเกินไปน่ะ ถ้าหากว่าผมเริ่มที่จะได้รับบาดเจ็บจากการฝึกแล้วก็ ผมจะหยุดมันในทันทีครับ พี่หลิวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อย่าห่วงเลย ตาแก่จางนั่นได้ทำให้แน่ใจแล้วว่า ในมื้ออาหารทุกมื้อของนายนั้น จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน เพื่อบำรุงร่างกายของนาย และฉันก็จะสอนวิธีฉีกงให้นายเพื่อรักษาร่างกายของนายอีกด้วย แล้วนายจะได้เรียนวิธีนี้ในคืนนี้ อ้า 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 ฮึ นายจงจำเอาไว้นะ เจ้าเด็กน้อย ไม่มีอะไรที่ได้รับมาฟรีๆ ถ้าไม่ลงทุนหรอกนะ นายจะต้องทนร้อนทนหนาว บุกข้ามกองไฟไปให้ได้ ถ้าหากนายอยากจะสร้างร่างกายที่แข็งแรง ในแบบฉบับฉีกงละก็ พี่หลิว ไอ้กองไฟที่พี่พูดถึงนี่มัน มันก็คือโดนกูซ้อมไงล่ะ รับไป อา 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 ฮึ นายนี่มันเป็นลูกผู้ชายจริงๆ ยังไงล่ะ นายทนต่อได้อีกไหมล่ะ เอาจัดมาเลยครับพี่หลิว โอเค ฉันคิดว่านั่นเพียงพอแล้ว ตอนนี้ นายตั้งสมาธิและกำหนดลมหายใจของนายซะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วคามันเอาไว้ห้าวินาที จากนั้นพยายามผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ เป็นจำนวนเก้าครั้ง ตอนนี้ฉันรู้สึกได้ว่า จุดตันเถียนของฉันนั้น มันเริ่มที่จะรู้สึกร้อนขึ้นมาแล้ว และความรู้สึกร้อนนั้น ยังคงค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายฉันอีกด้วย ฉันเริ่มที่จะรู้สึกได้ว่าความเจ็บปวด มันค่อยๆหายไปแล้ว พี่หลิว ตอนนี้ผมไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้วครับ โฮโฮโฮ ไงล่ะ ตาแก่จาง นายคิดว่าเขาเป็นยังไงบ้างล่ะ อืม พรุ่งนี้ ฉันจะสอนวิธีใช้มีดให้นายเอง
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ